โอ้ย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 ตอนนี้โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้ยมาเด้อคนเลย ครับสวัสดีครับบอยน้องครับกล่าวสวัสดีเสาร์วันที่ครับสิบแปดก็ที่เก่า
สิบแปดครับ
เอาไว้ไว้ครับก็วันที่สิบแปดครับพี่น้อง
ลงหน้าลงหลังเข่ามากก็ได้ครับ
สิบแปดกันยายน ครับเริ่มเป็นไอ้เมื่อแล้ว ครับ
กินแต่ปลาเค็งข้างดำ
บ่าว แหม่โอ้ยได้กินกับไข่ตัวแห้งปันได้ที่มีบ่
เสี่ยวหมอกเสี่ยวมอนแนวบำรุงสมองก็บ่ได้กินน้ำเขาจักเที่ยครับ
บ่ได้กินนะครับสมองเริ่มเบลอแล้วครับพี่น้อง
เออ ได้ปลาเข็งก็บ่มีน้ำมัน
ครับวันนี้ครับบาโตครับพ่อไม่ดินครับ
ครับบ่าวดินห้อยดินทินอีสานสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนครับ
ครับเขาปลาหาหน่อไม้เหี้ยวครับพี่น้องหาเบิ่ง หน่อเพิ่นหาเบิ่งแหนงหน่อ ครับเพื่อได้แหนงงามๆครับอีกปลาหนึ่งครับพี่น้องปลาที่เคยมาประจำล่ะหมู่บ้านไปอีกปลาหนึ่งพูนครับ
ลมว่อยๆคือหน้าไอ้ออกพรรษานี่ครับพี่น้อง
มื้อนี้ ครับ โอ้ยคืออยู่ครับฝนหยาดแล้วอยู่ครับพี่น้อง
จังหวัดอุบลบ่มีฟ้ามีฝนน้ำเขาดอกครับเอ้ยนะครับพี่น้องทางภาคเหนือทางเชียงรายทางหนองคายน้ำกระท่วมนะครับ
สงสัยจะเป็นบ่าวตัวก็เป็น ไอ้ดินแล้วเป็นแม่แหละ อุ้ยครับอุ๊บอยู่ครับพี่น้องครับเทบ้านก็มาหลายครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งน้ำบ่าวสิมันบ่วันนี้
ครับผม
ครับตามมาเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลัวสิไปเลยครับเพจเอให้ก่อนใครเดี๋ยวบ่มีแป้งมาทาหน้าให้ก่อนนะครับตามบ่าวมา
ครับผม
ว่าสิมันบ่วันนี้
อากาศดีดีครับแม่แม่เอฟซีครับ
ดีแห้งครับไปตานอนเว้นครับ
คุณน่ะต้นกรุงต้นศาสตร์โบราณเฮาครับ
โอ้ยเขาว่าบ่เท่าไหร่ดินนะ
ครับโอ้ยก่อได้กระไดบัดนี้พี่น้อง
ขนาดบ่ได้หนีจากรถนะครับพี่น้องให้กลับเข้ามาน้อยเดียว
งามแท้ครับ
ครับโอ้ย
คุณน่ะ
เด็กงามๆครับพี่น้อง
แหนงหน่อไม้
แหนงงาม
โอ้เมื่อกี้นี่แม่ป้อมเพิ่นโทรมาจาก จากไสแล้วเฮาหันลืม <laughs> จากร้อยเอ็ดบ่ครับ <laughs> แม่นบ่เดี๋ยว คุณแม่ปลานี่อยู่ทาง บุรีรัมย์จ้ะคิดฮอดเด้อแม่เด้อแม่ตุไลน้ำครับ
ครับคือถอดวัตถุกูทุกคนครับพี่น้อง
ครับสุขุสุคนเด้อครับ แม่ตุไลแม่นุชแม่ทองใส
ครับผู้ประสบ
ครับ
อุทกภัยเนี่ยนะพี่น้องนะครับ โอ้ยทำมางานนะ
เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่น้ำท่วมน้ำเด้อครับ
ฮักกันเลย ครับผมอยู่รอดปลอดภัยครับ
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ
ว้ายอย่างนี้ก็กอด บาตัวเอามันเบิด
น้ำก็คมๆเลยครับแม่ๆครับ
ครับคอยไปครับพี่น้องระว่างเนี่ยนี่คือดีเนี่ยคุณ ว่านในดินก็คือกันนั่นแล้ว
คือเคาะหัวปกลง
เพิ่นให้พอดละเปาะหนึ่ง เหยียบไปสลบ
นอนใหญ่ๆมันก็บ่แม่นว่าตกใส่หัวเราบ่เจ็บเด้พี่น้อง
อุ้ย
เอ้ยบัดตายไปครับ
แม่นบ่บ่เจ็บ
คุณน่ะคุณน่ะเบิ่งก่อนนั่น
นี่
เบิ่งเบิ่ง
งามงามพี่น้อง โอ้ยบนบาตัวทีเดียวเต็มอยู่นี่ซะบ่เบิ่งกอได้กันทั้งหลังทั้งเหลียงอยู่
กระเป๋าแม่ประเสริฐเหมือนเดิมครับวันนี้ครับ
กับมันไรกระเป๋าอีแบบมาเทียได้กัน บ่ธรรมดาคุณ คนก็คือจังบ่มันมาได้เอ๊ะกระเป๋ามันแห้ง พูดครับ
นั่น อุ้ยให้แม่แม่เบิ่งครับ พี่น้องป้องปากแม่
สีสัน
สีสันสวยงามในกรุงเทพยมลาตรี
โอ้
คุณนะพี่น้อง
โอ้
คุณนะ เออ แต่ว่าเขากอหน่อไม้หาแนวกอลวดน้ำก็ได้
โอ้ ของคู่กันครับ
คือจังเพิ่นบ่อยากให้เอานี่ล่ะกอไว้ดึงไว้
ดึงไว้กับญาติแล้วคือเก่า บ่าวตัวเป็นคนมึน
หาอยากหากินสืบเมื่อกันไปพี่น้องครับ
ครับพอหากับพอได้กินครับ
ครับ
อ่ะพี่น้องตัดไปนะครับ
พอได้อยากได้กิน อุ้ยแดงจึงคืงพี่น้อง
ครับ ตัดไปน้ำครับ
แหนงอวบๆครับ
นี่เป็นดอกงาม
เอาดินกับกัวสิแล้วเวียกครับ
ครับ เมื่อวานครับแต่ละมือ
ว่าจักอันนั้นจักอันนี้ โอ
ใคร้มีแต่บ้าวตัวละปลอมมาหลุดแหกกีตาขึ้นได้
ย
นี่นะอิสระของความเป็นโสด แต่ว่าบ่เอาละลูกเมียก็ดี
ฮะ
อยู่คนเดียวก็ อยู่คนเดียวเหงาจังอะทีวะ บ่เหงาเด้อ
อืม
สายสมองสอสูบใส่หูอะไรก็ได้
<laughs> โอ้ยหน่องามๆเลยครับ
นะครับ ลุยลุยล
ก้อนุนี่เป็นจังไดมีบ่
ย
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงๆหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนฮักคนไกล โอ้ยบ่อยากกินข้าวขาหมูได้เห็นฝากกันนะ
โอ้ยพี่น้องละ
เอ้ย
ไหนกันไรครับไอ้ดินว้าตีโถ
ปาดแหนงพี่น้อง แหนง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 พี่น้อง คุณน่ะ งามแต่แม่ๆครับ
ครับทางทางให้ไป
คุณน่ะ
งามครับ
แหนงหน่อไม้สั้นสากลากครับ ต้มจิ้มแก้วเป็นนอเป็นนอเนาะบ่าวตัว
แม่นครับ
หอมดีครับหน่อไม้ไผ่ป่าบ้านเฮานี่หอมคัก แม่นบ่าวดินอยากให้แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นได้กินน้ำเด้ครับ
อุ้ยเป็นน้องงามครับพี่น้อง
อ๋อ
นี่ครับ คุณนอนเลยครับแยงหนึ่งถึง
งามเนาะ
งาม
จากสวนเลยครับ
โอ้ ย ไม่ดีปากวะ โอ้ย เนี่ยไม่ดีปาก
เออบ่ต้องไป
ไม่เชื่อว่าดูโอ้ยเราดูคุณเรา
บ่ต้องไปสีดฟิลเลอร์ยาก
นี่ครับเอา
โอ้ ยกอนี่แห้งงามให้แม่ครับ
มีแต่แหนงครับครับพี่น้อง
พี่น้องป้องปาย
โอ้ยล่ะไอ้ดิล่ะ
แหนงแนวนี่แห้งแซ่บ
เมืองเห็นแล้วผม
โอ้ยแหนงหวายหายกว่ายามฤดูหน่อไม้ไฟพี่น้องผม
ตัดบ้านกระเป๋า
เบิ่งเนี่ย อาด เก็บเก็บเบาตัว
ปัดพี่น้อง ล่ะครับนี่
งามเนาะ
ครับเอาเบิร์ดได้ครับพี่น้อง แหนงหน่อยแหนงไงบ่าวจัดเบิร์ดละมึง ว่าดีครับ
เมืองเนี่ยพี่น้องแหนงหวายเพิ่นนี่ครับนี่
แหนงถูกพอดีครับ
แหนงที่
พอดีถูก
แหนงที่ออกตามที่เฮา ตัดไปนะครับ
ครับ
อืมงามเนาะ
ครับนั่นนะ
นะ
ผู้ใดมาถางทางให้ดี
อืม
ติงลิงติงอะลิงตีลิงติงลิงตกสั่งละหางสั้นกิ่งดิง
โอ้ย มันคือกลใหญ่บ่มันใส่แพมเพิร์สมาอยู่ว่ะ
ก็ได้บ่ บ่ไม่ได้ แต่ว่าใส่ก็ดีเลยนะครับขี่ง่ายเงียวง่ายเนี่ย
รุ่นนี้ รุ่นนี้ได้ใส่กับโพดไปดอก
เฮ็ดจังไดแล้วสายหยุ่มมาอยู่แล้ว
เออ
ลิงก็ลิงโทษ
กายห้าสิบปีแล้วเบิดสู่แนวกะสิเหี่ยว เหี่ยวมันบ่เหี่ยวตั้งแต่หนัง พังมันบ่พังตั้งแต่หน้า อีผีบ้ากะเหี่ยวนำโอ้ยโอ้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  โอ้ย น้ำ
เฮ้ย เฮ้ย ว้าย
เอาเอาเอา
ว้าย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 
บ้านนี้บ่ว่าแต่สายหยุ่มได้เลยนี่แปดสิบเก้าหูสิออกมา
ว้ายไม่ไหวนะจำเพิดกะสิเอาบ่อยู่ได้สิปะ
เออ เป็นไง อื
ครับงามงามครับพี่น้อง
ม
ครับให้เนี่ยขึ้นขึ้นกับบ่สูงครับ
แต่เนี้ยงามๆเขากำลังแตกตาออกโอ้
พี่มึงเนี่ยละ
ยครับ
แล้วคนเป็นมาย่านน่ะพวกนี้พี่น้องครับบ่ได้เอาก็เกิดมาใหม่ครับพี่นะ
แม่นครับ บ่มีดับครับพี่น้องครับหน่อไม้ไผ่ป่านี่ ยิ่งหักยิ่งแตกครับพี่น้อง
อย่าอย่าคิดเบิ่งหยังครับแต่ไฟใหม่เพิ่นก็ยังนี่
ไฟใหม่ก็บ่ตายครับ
ไฟใหม่คุปีเด้อครับพี่น้อง จักเป็นไฟป่ามาจากทางไหนเนี่ย
ไฟใหม่ก็บ่ตายพี่น้องเอ้ยรถจกมายกกอออกไปเพิ่นก็ยังเกิดอยู่ครับ
บ่แม่นบ้านนะครับ เอาไปมันก็มีส่วนยั่งอยู่ครับพี่น้อง
เพราะว่ากอไผ่เพิ่นมีหากฝอยหลายครับบ่มีทางดับแนวหรอกครับ
คนฉันเป็นคือกอไผ่เลยคือสิบ่มีไผตายเนาะ
อือแตกนอแตกแหนงออกครับแตกกิ่งแตกก้านแตกกอ
<laughs> เบิ่งช่วง
ให้เราได้เก็บกิน
คนก็มีแต่แหนงเดียว <laughs> บ่ได้แตกตื่นสับ
เออ
โอ้ย ครับผมละงามงามครับพี่น้อง
พูนสวยงามเลยครับผม
นี่ครับที่ต้องการแหนงนี่ มาตัวมากบาดครับ ว้าย อืมมาก่อเห็นเนาะ
ตัว
นี่ครับล่ะ อุ้ยครับแหนงมันเป็นอะไรเด้อพี่น้อง ขนาดบ่าวเอาใส่กระเป๋ามาเนี่ยนะ
อืมปอกปอกปอกพี่น้องเอ้ย
รุ่นทุบเด้อครับนี่
ทุบทุบบ่ก็ทุบมุนแห้งครับทุบบุบบุบ
ทุบป๊อปปุ๊บปุ๊บครับพ่อ
ข้าวเนื้อข้าวเกลือครับ
มีหอนนี่นะบ่าวสิพี่แกง
แกงแซ่บๆ
แกงกินเคียงให้เนาะ
สุดยอดหอมห่วยๆครับ กินผักกะแยงลงเป๊ะ
นี่ครับ รุ่นนี้ปอก
ครับ
ปอกออกพอดีครับถูกเป๊ะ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 เขาเบียร์ได้หลายเนี่ย เขาเบียร์ได้หลาย เฮ็ดอุตัวนะครับเฮ็ดน้ำที่อุตัวเบาเฮ็ดมักแกกันบ่ค่อยมักน้ำใสมันเลยครับ
ครับ
น้ำใส
นะครับ
นี่บ่หน่อยเด้อครับไปเต็มปีนี่ มีแต่แหนง <laughs> ธรรมดาเด้อพี่น้อง
อืม
ครับ มากับบ่าวโตมากับไอ้ดินนี่บ่ ครับได้ทั้งหน่อไม้ทั้งม้วนพี่น้อง
อ่าครับ
ทั้งรุ่นว่าหัวสิแตกว่าละเกีย
บาบอยก็ไปอีกจุดหนึ่งครับมื้อนี้ครับ
นะครับไป เดินทางต่อไป
อันนี้น้องใหม่ว่าเอาบ่น่ะ
ใช่หรอ
นั่น
โอ้ยโอ้ยครับ
เกือบลื้อ
มาแล้วแต่เปิดม้วนก็ยังหลงหน้าหลงหลังหรอ <laughs> โอ้ย พี่น้องโอ้ยครับ ว่าตัวอาจสิเป็นอามาตย์เด้อ พิจารณาเด้อไผขั้นไผทีอู้ยคำนอนหนึ่ง
เออ เออ
เริ่มสิ จำยังบ่ได้แล้วใครแน่สิ่งที่จำบ่ได้คู่มือนี่จักเป็นหนีผู้ใดแน่ <laughs> เจ้านี่ก็เอาบ่เป็นเด้อเฮ็ดจังไดคือว่าหายกันเฮาจำยังบ่ได้ละเด้
อู้พี่น้องนี่ สองแหนงว่าตัว
สองบ่
สองสอง
ครับพี่น้อง
บ่ได้บอกเลขเด้อครับนี่ น้องใหม่ครับสองนี่ นี่แข่งครับโปบินเปิดเปิง
บอกให้ก็บ่ได้แล้วล่ะแต่เจ้าของซื้อยังบ่พอได้แต่สุย ได้ถือยังกับไข่เนาะเจ้าของก็ดี
อืม
นะครับไป
ครับลุ้นกันครับ
โอ้ยครับพี่น้องนะ
อุ้ย
จอบักใหญ่ครับ
เนื้องามเนาะ
ครับ โอ้ยอบอวบเลยพี่น้อง แล้วคันบ่าวตัวสิ เอาได้คันได้
พี่มะกอฟังพี่เอาตัว
ได้บ่โอ้ยยากว่ะ
อืมเป็นยาวอยู่
ได้หมดว่าหมด
พอเนาะข้างบน
ลงมาอยากเลย ครับโอ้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  ลงมาลงมา เนี่ย ไปลงไปแค่ติดไป เออไปไป เออ
ตึง
กว่าที่ลงมาได้ โอ้ยได้ปะล่ะครับไอ้ดิ มันจะสู้เสียง
สูง อาจจะได้
แม่นบ่
เออ
เออจะลงไป
ลงแล้ว
ไปนี่ไป
ข้างในนะครับ
เป็นไงจังไหนเนาะครับที่แม่ทั้งบ้านครับผู้น้ำท่วมเป็นไหนแค่แน่ละบ่ครับ โอ้ย บ่าวตัวก็ไปดีที่กาไปคอย
นอกกลางๆนี่นอกกลางๆพี่จังไดนี่
กำลัง โอ้เดี๋ยวพอมีใหญ่อยู่บ่
เออ
เลยแต่คอยส่งกำลังแรงใจครับพี่น้อง ฝากแต่ความเป็นห่วง ถึงครับ
เอามันคือออกง่ายแต่นอนนี่
ว่าไง ว่ามันเน่าบ่
หมอ
คือแห้งลายบ่ โอ้ครับเดี๋ยวเท่านี้ละ
คุณนะ
สงสัยบ้าตัวแห้งลายบทถูกโชคบาทเดียวคือ แต่นะเน่าอยู่
มันคืองัวเลย
ไข่ดอกบ่เห็นกันวันใด
มันคืองู อุ้ยแหงงามๆเลยครับ
งามครับงาม
แดงองค์ตรง จังหน่อยก็ฮอดฤดูขุดมันแซงแล้วครับนี่
มันแสงที่มวนนั่นพอดีมวนมวนนั่นพอดีครับเฮ็ดต้องไปสมไปพี่น้อง
ครับผม
เฮ็ดต้องไปสมไปทา เอามากินข้าวปลามาหามันแสงโอ้ย สิบ่เข้ากันลอมๆบ่
น่า ไปดูน้ำกันอีกครับ นี่บ่ สายมือ
อุ้ยครับป่ะ
โอ้ย เอาได้บ่ละบ่าวตัว
ว่าจะบ่ได้บ่ ไอ้ใครที่นี่กันเด้อ
เอาเห็น
ว้ายลุ่นไปนำกันนะพี่น้องใช่ป่ะลบดีเลย
โอ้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 
นี่ครับความระวัง ไอ้ยิงกระเพาะไปแล้วเจ็บครับเมื่อวาน
เออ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 
เออ
เออ
ครับเพราะว่าเขาอยู่ต่ำกว่าเพิ่นแต่เพิ่นสิลงมาทางไหน ระวังยากครับ โอ้
โอ้ย
ว้าย โอ้ยกลางกอกันสนั่นเลยพี่น้อง
อุ้ยแหนงก่อนนี่ โอ้ผีข้างหลังเฮาพุ่น
ป๊าดเนาะ
อืม
ครับพี่น้องเห็นแนวแหนงกอเลยครับ
นี่พี่น้องแหนงโอ้ยมันแหนงงามแท้
ครับแหนงงามมากครับ
ครับพี่น้อง
โอ้ยพระนางเอ้ยสาวหมอลำมือนี่ มาผู้ดีเทโนฮะโอ้ยบ่แม่นเนาะม่วนสาวหมอลำเนาะ ว่าจังได๋ดอกท่านผู้ฟังบ่ โอ้ย พระนางเอ้ยท่านผู้ฟังมือนี่ มาผู้ดีเทโน นอยังก่อ
นอหา
วายอีแม่ <laughs> สีปั๊บแต่งแต่งหน้า แต่งหน้าทาแป้งจังแม่นนู โอ้ย
อะไรบ่ล่ะครับ
เอ๊ะ
ข้างบนคือว่าได้เกาะเอาบ่
ครับยานในกออยู่ครับ ว่าสิปีนกันผมเป็นตาปีนมาได้พี่น้อง น้ำมันก็ขวางหลายหลาย
ต้องหลบไข่หำให้ดีนะอ่า
อุ้ยครับพี่น้อง โอ้ย
<laughs>
บ่เป็นเด้อครับเพราะว่า ไอ้ดินเจอประสบการณ์มาอีนี้แหละเมื่อวาน ทั้งมือกล่องทั้งกระเด็นระวังไว้นำ
น่ะ
พอระวังบ่ได้ครับ เขามาเลยติดหัวปอกลงเลยไปเป่าด่าเขาใครที่คันมีผู้เสียสละเป่าให้ใครอยู่
ครับผมเขาบอกเป่าดอกมันเหม็นดาก
สิเดบ่มีให้ก็สิเดนี่นะครับสิเดเว้ากันนี่ล่ะเว้ากันน้ำมวนๆก็ไปดินเว้ากันเป็นข้อเสนอได้
ครับ ครับ
เอาก่อนก่อนที่ตกลงมา <laughs> บ่ไหว ไหว
ว้าย
ไหว พี่น้อง ครับบ่เป็นว่าเฮ็ดเอาเด้อดิ ความเป็นจริงมันเป็นจังซี่อยู่แล้ว ครับนอน ว้าย
นะ
อุ้ย
เกือบเสียบหน้าผาก
ใครอยู่ อุ้ยโอ้ยพี่น้อง ฟาดครับ สู้มือหมอเลย พี่น้องงานครับ ฟาดหนอ วาย อุ้ย พี่น้องเอ้ย จะมาอีแม่กะเบิ่งกะจะมาอยู่ไกลลูกไกลละเต่าเด้อครับ เอาเอาใจซอยกับพ่อ พูดวาย วาย
เอ้ยอวบคัก
งามครับ ครับป่ะเบิ่งนี้ครับพี่น้องปลามีอีกบ่โอ้ยครับเห็นทางหลังอยู่ครับ
ผม ครับ
ก้อยไกลกันครับบ่ได้ไปไสดอกบ่ได้ไปไกลดอกผู้ชมมื้อนี้
มือกล้องก็ต้องระมัดระวังด้วยพี่น้องนั่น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 
โหดโหดโหด ครับบ่ อ่า
โอ้
ครับแต่ละดอก โอ้ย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 ตอนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยมาเด้อคนเลย โอ้ยแล้วพี่น้องโอ้ยอย่าได้ปิดคลิปอยู่ครับ
มีต้นบัวทางเขาได้ปาก
โอ้ยมาแบบจังๆเลย
ครับผม เฮ้ย
เป็นผัดป่ะครับ
เออ